สืบนครบาล รวบ โจ๋วัย สิบเจ็ด ปี ครอบครองปืนแบลงค์กันดัดแปลง อ้างว่าปืนกระบอกนี้ซื้อมาเก็บไว้เพื่อป้องกันตัว จากนโยบาย พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ รักษาราชการแทนผบตร พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผบตร พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบตร พลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้เร่งรัดปราบปรามอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน โดยปัจจุบันสถิติอาชญากรรมที่มีการใช้นำอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนก่อเหตุอาชญากรรมมีเป็นจำนวนมาก สืบนครบาลได้จับกุมตัวนายเอ นามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี กระทำความผิดฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต จับกุมที่ภายในห้องพัก แขวงรัชดาภิเษก เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยของกลาง หนึ่ง ปืนแบลงค์กันดัดแปลงขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอก สอง ลูกกระสุนขนาดจุดสองสองจำนวนสี่นัด พฤติการกล่าวคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้สืบสวนทราบว่ามีการสั่งอาวุธปืนจากกลุ่มรุ่นพี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสืบสวน รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเสนอต่อศาลอาญาให้พิจารณาออกหมายค้นเพื่อเข้าตรวจค้นจับกุมการกระทำความผิด จนเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลอาญาได้พิจารณาอนุมัติหมายค้นให้เข้าค้น ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายค้นศาลอาญาเข้าทำการตรวจค้นบ้านแขวงรัชดาภิเษกเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร โดยขณะที่เข้าทำการตรวจค้น ได้ทำการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบตัวนายเอ อายุ สิบเจ็ด ปีแสดงตนเป็นผู้พักอาศัย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงหมายค้นให้มารดารับทราบ เข้าใจยินยอมให้ทำการตรวจค้นได้ โดยก่อนเข้าทำการตรวจค้นเจ้าพนักงานตำรวจทุกนายได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ จนเป็นที่พอใจของนายเอให้ตรวจค้น พร้อมกับเป็นผู้นำตรวจค้น ซึ่งเป็นบุคคลเป้าหมายการตรวจค้น ผลการตรวจค้นพบ ตรวจยึดอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน อุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืนชนิดต่างๆ ให้สามารถยิงกระสุนปืนจริงขนาดต่างๆในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การรับว่าก่อนหน้านี้เคยสั่งซื้อจากโซเชียลกระบอกละ สองพันห้าร้อย บาท แต่ใช้การไม่ได้ดีเลย เอาไปทิ้ง กระบอกนี้ซื้อจากรุ่นพี่ของเพื่อน กระบอกละ ห้าพัน บาท รับว่าปืนกระบอกนี้ตนซื้อมาเก็บไว้เพื่อป้องกันตัว ซื้อปืนแถมกระสุนปืนสี่นัด จากนั้นได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจตรีธีรเดชฝากเตือนประชาชน ช่วยสอดส่องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ทำผิดกฎหมายขึ้นมาถูกจับประวัติเสีย เสียโอกาสเสียอนาคต สำหรับผู้ครอบครองปืนเถื่อน ปืนผิดกฎหมายนั้นตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ระบุว่าห้ามมิให้ผู้ใดทำ ซื้อ มีใช้ สั่ง หรือนำเข้า ซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืน เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน